วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม MIR4 ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น 4,100 โกนะครับผมอยู่ที่ 2,750 บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม 3,000 บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ 2,750 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลยครับผม
เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีนะครับชาว MIR4 ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆไปหาทางออกนะครับในการที่จะเอาเหรียญ WEMIX เนี่ยไปใส่อะไรแล้วโอนไป Binance ยังไงนะครับมาทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาที่เว็บไซต์หนึ่งครับผมซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับมันเป็นส่วนขยายนะครับผมมันเป็นส่วนขยาย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมพอเรากดเข้ามานะเราต้องมาติดตั้งส่วนขยายนะครับ ชื่อมันชื่อว่าไกการ์ดนี่แหละไคคาร์ดนะเดี๋ยวผมขอเรียกแบบเป็นไคคาร์ดดีกว่านะครับซึ่ง ส่วนขยายของไคคาร์ดเนี่ย มันพอเราติดตั้งนะครับเราก็มันจะมาอยู่ตรงแท็บนะนี่ตรงแท็บนี้ครับ ตรงส่วนขยายนะ พอเรากดนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะให้เรากดปั๊บนะครับมันจะได้เป็นแบบส่วนขยายแบบนี้นะครับผม ตอนแรกนะครับที่เราเข้ามาเรายังไม่มี user หรือ ID อะไรใช่ไหม เขาจะให้เราสร้างใช่ไหมครับผม ให้เราสร้างก่อนนะ คือถ้าในเรื่องของอีเมลอะไรพวกนี้เนี่ย เหมือนกับว่าเขาทำการนะครับผมผูกมัดกับ Gmail ของเราแล้วที่เราโหลดนะครับของไคคาร์ดมานะ เราก็ทำการสร้าง password ขึ้นมาเลยนะครับ อ๋อนี่ไงนี่ไง ในเรื่องของวลีนะครับผมเพื่อนๆสามนี่ครับก๊อปตรงนี้ก่อนนะครับก๊อปตรงเขียวๆนะ ก็เราทำการ Copy ครับผมนี่วางเลยนะวางวลีลงครับแล้วก็กด ยืนยันนะครับผมส่งปั๊บปั๊บปั๊บ ต้องได้ add token นะครับนี่เรามาขั้นตอนนี้ครับผมขั้นตอน add token นะครับผม ให้เรากดตรงโทเค็นขึ้นมาก่อนครับนี่ตรงนี้นะ token list นะครับกดเข้ามาแล้วเรา add token ขึ้นมาครับเราจะส่งเป็น WEMIX ใช่ไหมครับผมให้เราพิมพ์คำว่า WEMIX นะ นี่เห็นไหมครับมันจะมีคำว่า WEMIX token นะให้เรากดเลยครับแล้วก็ add นะ add เข้ามาเลยนะครับ add ทำการ add เลยครับผมนี่เรียบร้อยครับผมนี่เราทำการ add WEMIX มาแล้วนะครับผม ปั๊บเราจะได้2เหรียญนะครับที่เราทำการนะครับผม เพื่อนๆก็เข้ามาคำว่านะครับผม นี่ผมได้แล้วเพื่อนๆเข้ามานะครับตรงแอป WEMIX นะครับผมเพื่อนๆเข้ามาตรง Send Token นะครับทำการส่งโทเค็นนะพอเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม เพื่อนๆอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับเพื่อนๆทำการนะครับผม Copy นะครับ Copy ที่อยู่นะเดี๋ยวหาที่อยู่แอปมันก็ได้นะครับนี่แอปมันก็คือตรงนี้นะเป็นที่อยู่กระเป๋าของเรานะครับเรา Copy นะ Copy แล้วเราก็ทำการนะครับกดวางนะครับนี่ตรง paste นะเรากด paste นะครับผมนี่มันก็จะขึ้นที่อยู่นะครับกระเป๋าของเรานะ พอจากนั้นนะครับให้เรากด next นะครับผม พอเรากด next ครับเราก็ใส่ จำนวนเงินนะครับ WEMIX ของเราทั้งหมดเลยนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆอยากโอนนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เราก็ใส่เข้าไปเลยครับผมอย่างนี้เราก็กด next นะพอเรา next ไปครับผมถ้าเรามีจำนวนเงินอยู่นะพอเรา next ไปเงินมันก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับผมนี่ตรงคำว่า WEMIX นะครับจำนวนเงิน WEMIX นะพอจากนั้นครับผมเพื่อนๆเราจะทำการแปลงเงินนะครับ WEMIX เนี่ยให้เป็น K-Line ใช่ไหมเพื่อนๆกดคำว่า swap นะครับผมกดเข้าไปคำว่า swap ครับแล้วก็ไป K-Line นะครับผม K-Line swap นะ กดเข้าไปเลยครับ ก็ถ้าเรากดเข้ามานะครับตอนแรกเนี่ยคือเขาจะให้เรานะครับทำการ connect นะครับผม connect กระเป๋านะนี่กดตรงนี้แหละครับผมมันจะมีคำว่า connect นะ connect wallet นะครับกดเข้ามาปุ๊บเสร็จแล้วนะมันก็จำนวนเงินของเราก็จะอยู่ในนี้นะครับผมแล้วทำการนะครับเลือกจำนวนนะครับ WEMIX ของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยปั๊บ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  ก็ swap นะครับเป็น K-Line นะเพื่อนๆก็พิมพ์คำว่า K-Line เข้าไปครับผมมันให้เลือกครับผมเลือกก่อน K-Line นะครับผม นี่ K-Line ตรงนี้นะ นี่เราก็เลือก K-Line ครับแล้วก็กด swap นะครับผมนี่ ตอนนี้อะครับผมตอนจำนวนเงินที่เราเลือกเนี่ยปั๊บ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  แต่เราไม่มีค่า fee นะครับตรงนี้เราจะ swap ไม่ได้นะเราไม่มีค่า fee ของ K-Line นะครับเพราะว่าการ swap นะครับจาก WEMIX มาเป็น K-Line มันต้องใช้ค่า fee นะเราก็ทำการนะครับไปเอาค่า fee ตรงนี้นะครับ ไปโอนค่า fee จาก Binance นะฟังดีๆนะครับไปโอนค่า fee นะครับของ K-Line เนี่ยจากตรงนี้เนี่ย กดส่งก่อนนะครับกดส่งค่า fee ตรงนี้มาเข้ากระเป๋าเรานะครับ เข้ากระเป๋าตรงไหนนะครับเข้ากระเป๋าตรงเดิมที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะนี่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เอากระเป๋าตรงนี้นะไปใส่ใน Binance นะครับ ส่งมาเป็น K-Line ก่อนนะครับให้เรามีเงิน K-Line ก่อนที่เราจะ swap ได้เพื่อเป็นค่า fee นะครับ โอเคนะ เราถึงจะ swap ได้นะครับพอเรา swap ก็ทำตามเหมือนเดิมที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะถ้าจำนวนเงินเรามีนะกด swap พอกด swap เสร็จครับผม แล้วเราจะทำยังไงนะต่อไป ทำยังไงใช่ไหมครับผม เงินก็จะมาเข้า ตรงนี้ นะครับพอเรา swap มานะ swap นะครับผมพอ swap เสร็จนะครับจาก WEMIX ของเราเนี่ยจะไม่มีนะเพราะว่าเรา swap แล้วเงินเราจะมาขึ้นตรง K-Line ตรงนี้นะครับพอเงินขึ้นตรง K-Line ตรงนี้ให้เราทำการกด send นะครับผมกดส่งนั่นเองนะ เราก็ไปเอา address นะครับผม address ก็คือ address จาก Binance นะครับเดี๋ยวผมเอา Exchange Binance มาให้ดูนะครับ นี่ Exchange Binance ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีเลขนะครับ เลข address นะครับ เลข address นะ เลข address ของ K-Line ตรงนี้นะครับผมใน Binance นะ เราก็เอามาใส่นะครับในตรงนี้ในตรง to นะครับ พอใส่ตรง to เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นภาษาอะไรไม่รู้ หรือว่าจะเอา QR code ก็ได้นะถ้าใครทำในมือถือจะง่ายครับผม แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกจำนวน K-Line ที่เรามีเลยนะครับ แล้วก็กด process นะ จากนั้นเราก็กด process แล้วก็เงินทั้งหมดก็จะไปอยู่ใน Binance ของเรานะครับผม โอเคครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ โอเคครับ มีอะไรดีจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับผม